ใต้แป้น Story วันนี้เราจะมาดูว่า power forward คนไหนเนี่ยที่เก่งในแต่ละประเภทบ้าง คลิปความเก่งในแต่ละประเภทเนี่ยทำมาตั้งแต่ point guard shooting guard small forward วันนี้เดินทางมาถึงตำแหน่ง power forward นะครับ จะมีใครเก่งด้านไหนกันบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ ด้านแรกเลยด้านการทำสกอร์นะครับ power forward ที่ทำสกอร์เก่งที่สุดในลีกเนี่ยนั่นคือเควินดูแลนต์เควินดูแลนต์ทำสกอร์อยู่ที่ 29.9 คะแนนโดยเฉลี่ย เควินดูแลนต์เป็น power forward ร่างสูงยาวเข่าดี เขาสามารถยิง 3 คะแนนได้เหมือนจอมชูตใน NBA นะครับ ใน NBA เขาสามารถจบสกอร์ได้ทุกระยะ ในระยะใกล้ห่วง 0-3 ฟุตเนี่ยเขายิงอยู่ 74.4%ระยะกลาง 3-10 ฟุต ยิงอยู่ 51.6%ระยะกลางเกือบ 3 คะแนน 10-16 ฟุต เขายิงอยู่ 52.8%นี่คือ power forward ที่มีการยิงที่ชัวร์มากๆ เมื่อตีเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ยเขายิงได้ดีกว่าไมเคิลจอร์แดนและก็โคบี้ไบรอันอีกนะครับ เควินดูแลนด์คือคนที่จบสกอร์ 3 แต้มได้ดีมากๆ เขาสามารถจบระยะใกล้ก็ได้ 3 แต้มก็ทำได้ดี นี่คือคนที่ทำสกอร์เก่งที่สุดตลอดกาล 1 คนนะครับ ด้านต่อมาด้านการสร้างสรรค์เกม power forward ที่สร้างสรรค์เกมได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือเดมอนกรีน เดมอนกรีนมีอยู่ 7 แอสซิสต์เดมอนกรีนคือคนที่คอยจ่ายบอลให้ Golden State Warrior เขาเป็นคนที่มี IQ บาสที่ดี รู้ตำแหน่งเพื่อนว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยจะไปอยู่จุดไหน แล้วจ่ายบอลได้สกอร์ เดมอนกรีนคือคนที่เล่นคู่กับสเตฟเฟนเคอรีได้ดีมากๆ คอยทำสกรีนให้เคอรี่ คอยรอจังหวะที่เคอรี่ว่างและแจกจ่ายบอลให้เคอรี่จบสกอร์ นี่คือ power forward ที่จ่ายบอลได้ดีที่สุดนะครับ ด้านต่อมา power forward ที่ rebound บอลเก่งที่สุดนะครับ คนที่ rebound บอลเก่งที่สุดเนี่ยนั่นคือโดแมนทัสซาโบนิก โดแมนทัสซาโบนิก rebound บอลอยู่ที่ 12.1 ครั้งต่อเกมซาโบนิกเนี่ยสูง6ฟุต 11 หนัก 240 ปอนด์เขาเป็นคนที่สามารถ rebound เกมรุกก็ทำได้ดี rebound เกมรับก็ทำได้โดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะรุกหรือจะรับ เขาจะเป็นคนที่อ่านจังหวะได้ดี สามารถ block screen และก็หาจังหวะเข้าใกล้ลูกบอลได้ดีมากๆ ด้านต่อมานะครับ power forward ที่มีร่างกายโอเวอร์ที่สุด ร่างกายดีที่สุดนะครับ นั่นคือ Greek Freak ยานิส อาเททูคัมโป สมฉายาของเขาเลยนะครับ ยานิสหัวไหล่อย่างกับหัวเด็ก หัวไหล่เขาเนี่ยใหญ่กับอย่างดไวท์ฮาวเวิร์ด เขาเป็นคนที่มีความเร็ว กระโดดก็สูง สปริงก็ดี พลังก็เยอะ ยานิสจังหวะที่เขาตะลุยเข้าหาห่วงเนี่ย บางทีเนี่ยก้าวแค่ก้าวเดียวหรือ2ก้าวเนี่ยก็จาก 3 คะแนนถึงห่วงได้ เขาสามารถ Euro step ได้แบบไม่มีใครสามารถหยุดเขาอยู่ การโดดไปตามซ้ำโดดไป dunk สปริงก็สูงพลังก็เยอะ นี่คือ power forward ที่ร่างกายเวอร์ที่สุดในลีกนะครับ ด้านต่อมาด้านเกมรับ ผู้เล่นที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือเดมอนกรีน เดมอนกรีนเป็นคนที่อ่านเกมได้เก่งมาก เขาสามารถ steal อยู่ในอันดับที่ 88 ของลีก เขาสามารถบล็อกอยู่ในอันดับที่ 86 ของลีก แล้วก็เกมรับของเขา เขาคือหัวใจในเกมรับของ Golden State Warriors เขาเป็น power forward ที่สูงแค่6ฟุต6แต่ว่าช่วงแขนเนี่ยยาวถึง7ฟุต1เขามีความเร็ว ความแข็งแรง เปลี่ยนตัวประกบได้ดี เขาสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ point guard ยันเซนเตอร์ ในช่วงต้นฤดูกาลที่เขายังไม่มีอาการบาดเจ็บเนี่ย เขาพา Golden State Warriors ชนะ 28 แล้วก็แพ้ 6 เรตติ้งการ defense เป็นอันดับที่ 1 ของลีก แต่ว่าในช่วงที่เขาบาดเจ็บไปเนี่ย Golden State Warriors เกมรับก็ยุบลงไปทันที พวกเขาชนะ 18 แพ้ 16 เกมรับก็ตกลงอย่างเห็นได้ชัด จะเห็นได้ว่าเดมอนกรีนคือคนที่มีโอกาสลุ้นรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี เขาเป็นหัวใจในเกมรับของ Golden State Warriors ด้านการ clutch shot หรือว่าลูกชี้เป็นชี้ตายเนี่ย เควินดูแลนต์ยิงระยะไกลอยู่ 28.6% และก็ระยะใกล้ field goal อยู่ 41%ปาสคาลเซียแคมระยะไกลยิงอยู่ 20%ระยะใกล้จบสกอร์อยู่ 40%จากการยิง 158 ครั้ง ซึ่งคนที่ชัวร์ที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นคือยานิส อาเททูคัมโป ลูกชี้เป็นชี้ตาย เขาสามารถโกยมาทั้งหมด 80 คะแนน ระยะไกลเขาสามารถยิงได้ 28.6%ระยะใกล้ห่วง field goal เขาชัวร์ถึง 51%เขาเป็นคนที่สามารถเรียกฟาวล์ได้เก่ง และช่วงชี้เป็นชี้ตายเนี่ยฝากบอลให้ยานิสได้ ปีนี้เขาทำได้ดีมากๆนะครับ ด้านต่อมานะครับ power forward ที่ยิงแม่นที่สุดเนี่ยยังเป็นเควินดูแลนต์นะครับ เควินดูแลนต์ยิง 3 คะแนนสูงถึง 38.3%นี่คือ power forward ที่ชูตบอลได้แม่นอย่างกับปีก เป็นคนที่ยิง 3 คะแนนได้แม่นเป็นตัวท็อปๆของ NBA เลยก็ว่าได้ ปีนี้เขาจัดระยะไกลไปทั้งหมดเนี่ย 115 ลูก เขาเป็น power forward ที่แม่นที่สุดใน NBA นะครับ ด้านต่อมาด้านการจบสกอร์ใกล้ห่วงนะครับ สูงถึง 3 ฟุต คนที่จบสกอร์ได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือยานิส อาเททูคัมโป ยานิสยืนอยู่ในอันดับที่ 7 ในด้านการจบสกอร์ใต้ห่วงนะครับ เขาสามารถได้เข้าหาห่วงเจาะเข้าหาห่วงเนี่ยอยู่ที่ 11.7 ครั้งต่อเกม เขาเป็นคนที่ชัวร์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการ alley-oop การ Euro step การเข้าไปโดด dunk 2มือหรือว่า 1-2 เข้าไปยัด เขาเป็นคนที่จบสกอร์ใต้ห่วงได้ดีที่สุดนะครับ ด้านต่อมาผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ยานิสมีประสิทธิภาพสูงถึง 62.12% เขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดตลอดกาลอยู่ในอันดับที่ 3 เป็นรองแค่นิโคลาโจคิชและวิลเชมเบอร์เรนนะครับ ยานิสผลงานปีนี้อยู่ที่ 29.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.6 rebound 5.8 assist 1.1 steal 1.4 บล็อก และก็การยิงถูกจังหวะเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงถึง 63%นี่คือผู้เล่นที่มีคุณภาพมากที่สุดในตำแหน่ง power forward ประจำปีนี้นะครับ ด้านต่อมาด้านภาวะผู้นำคนที่เป็นผู้นำได้ดีที่สุดเนี่ยนั่นคือยานิส อาเทโทคัมโป เขาปีที่แล้วในรอบชิงชนะเลิศ แม้ว่าจะบาดเจ็บแม้ว่าจะเล่นไม่ได้ เขาก็พยายามจะลงเล่นเป็นผู้นำของทีมจูงใจให้ทีม นอกสนามแม้ตัวเองเนี่ยจะมีเงินทองแล้ว แต่ก็ยังทำตัวติดดินเหมือนคนธรรมดา นี่คือผู้นำที่ดีที่สุดในตำแหน่ง power forward นะครับ ด้านต่อมานะครับ power forward ที่ถูกมองข้ามมากที่สุดนะครับ นั่นคือจาเรนแจ็กสันจูเนียร์จาเรนแจ็กสันจูเนียร์หรือทิบเบิลเจมีผลงานอยู่ที่ 16.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.8 rebound 1.1 assist เขาพาเมมฟิสชนะ 56 ครั้ง และแพ้เพียง 26 ครั้ง เขามีการบล็อกอยู่ที่ 2.3 ครั้งต่อเกม เป็น power forward ที่ติด top 5 ในการลุ้นรางวัลผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมแห่งปี ในรอบเพย์ออฟ เกมการเล่นเกมรุก การ post play การยิง 3 คะแนนที่ไว้ใจได้ ผลงานของเมมฟิสกริซลี่ที่พังงาดขึ้นมาในปีนี้ไม่ใช่แค่จามอแรนเท่านั้น หนึ่งในความสำเร็จที่สำคัญมาก ๆ นั่นคือทริปเปิลเจนะครับ ด้านความเก่งกาจก็ยังเป็นยานิส อาเทโทคัมโปนะครับ ยานิสปีนี้สถิติเขาดีมาก มี 29 คะแนน มี 11 rebound มี 5.8 assist เขาเป็น power forward ที่เคยเล่นตำแหน่ง point guard มาก่อน สามารถเลี้ยงบอลได้ จ่ายบอลก็ดี การได้เข้าหาห่วงก็ยากจะหยุด และก็การพัฒนาการยิงระยะกลาง เขาเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนา แม้ว่าตัวเขาจะสูง6ฟุต11 แต่เขาก็ยังพลิ้วเหมือนสายการ์ด เขาเป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่องและก็รอบด้านมากๆนะครับ ด้านต่อมา power forward ที่เลี้ยงบอลคล่องที่สุด power forward ที่เลี้ยงบอลคล่องที่สุดเนี่ยเขายกให้เป็นพาสคาลเซียแคมนะครับ พาสคาลเซียแคมเป็นคนที่มีลูก spin move ได้ดี จังหวะ Euro step สวยงาม และก็ทำได้เนียนตา เขาอยู่ในอันดับที่ 19 ของ NBA ในด้านการ drive เข้าหาห่วง นี่คือ power forward ที่ skill ในการเล่นตัวต่อตัวดีที่สุด ด้านต่อมา power forward ที่ถูกมองว่า overrate หรือถูกอวยมากเกินไปนะครับ นั่นคือโดแมนทัสซาโบนิก โดแมนทัสซาโบนิกผลงานอยู่ที่ 18.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 12.1 rebound 5.2 assist แต่ว่าแม้ผลงานเขาจะสวยมากๆ ผลงานระดับ double double แต่เมื่อผลงานเขาอยู่ในสนามเนี่ยเขาทำให้ภาพรวมของทีมเนี่ยมีผลงานได้ไม่ดีนะครับ เขาทำให้อินเดียนาเพเซอร์เนี่ยชนะ 16 แพ้ 31 และก็ค่าพลังเชิงลึกเนี่ยมันอยู่ในค่าติดลบนะครับ รวมถึงพอย้ายไปอยู่ซาคราเมนโตคิงก็ชนะ 5 แพ้ 10 ปีนี้นะครับตัวเขาเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ต้องรอดูปีหน้าเมื่อปรับจูนลงตัวเขาจะช่วยทีมได้มากเหมือนสิ่งที่เขาได้รับหรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับ Power Forward ที่ภาพรวมเก่งที่สุดในปีนี้นะครับ นั่นคือยานิส อาเททูคัมโป ยานิส อาเททูคัมโป ผลงานชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำคะแนน การจ่ายบอล การ rebound บอล ค่า Effective อยู่ในอันดับที่ 3 ตลอดกาล แล้วก็สถิติเชิงลึกเนี่ยอยู่ในด้านที่ดีทั้งหมด เขาเป็น power forward ที่แข็งแกร่งมากๆ เล่นเกมรับได้ดี เกมรุกได้เข้าหาห่วงได้เก่ง การยิงระยะกลางระยะไกล ก็เริ่มหวังลุ้นได้มากขึ้น หวังผลได้มากขึ้น มาดูกันว่าปีหน้ายานิสจะพัฒนาได้ขนาดไหน แต่ปีนี้ยานิสคือที่สุดจริงๆนะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือมีด้านไหนคิดไม่ตรงกัน ก็คอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ